นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาจาริเยปมาเทนะ ตาวาระตะเยนะตตัง สัพพังอปาราทังคัมมตุโนภันเต อาจาริเยปมาเทนะ ตาวาระตะเยนะตตัง สัพพังอปาราทังคัมมตุโนภันเต อาจาริเยปมาเทนะ ตาวาระตะเยนะตตัง สัพพังอปาราทังคัมมตุโนภันเต
น้องตากล้องถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กของทีนี้เราก็มาแบบนี้
ครับครับ
นี่ว่าจะติดตาม
แป๊บนึงนะค้างไว้ค้างไว้
จะมี
โอเค
ไปปล่อย ทั้งหมดเลยทั้งหมด รวมทีเดียวแล้วกันแล้ว
ถ่ายคุณหมอ
โอเค ปล่อย เอาใจวางแต่หาไม่เป็นไรใจ
ตั้งใจนะ
ไม่ต้องวางไม่
อหังขมามิตุเมหิปิเมขมิตปัง
สมา
อิจิตังปริตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง ให้มีความสุขความเจริญทุกคนเนอะให้บุญรักษาดูแลคุ้มครอง
เจ้าค่ะ อาจารย์
ถึงว่าบู
อันหลวงปู่พระองค์อยู่หลายวันหรือยังไงเจ้าค่ะ
น่าจะอยู่หลายวันอยู่แต่ว่าดีขึ้น ใช่พอดีท่านติดเชื้อ ฉันอาหารไปก้างปลาติดคอ
โอ้
อืม
ยอ่ะ
ก้างปลาติดคอปุ๊บแล้วก็เกิดติดเชื้อแล้วก็อักเสบเกิดน้อง
วันนี้เลยเหรอครับ
น่ะ
ไปตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาแล้วก็ เข้ามาช่วงวันอาสาฬหะมานอนวัดแค่คืนเดียว
อืม
ก็ช่วงเช้ามาวันเข้าพรรษาก็บิณฑบาตเสร็จตอนแรกว่าจะกลับไปฉันที่กุฏิ ก็ฉันข้าวไม่ได้อีก
อ๋อ
ฉันข้าวต้มอะไรไม่ได้ก็ช่วงบ่ายมาไข้ขึ้น ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกก็เป็นทุกวัน
ต่อไปงดถวายปลานะ
ก็นานอยู่
ผู้เฒ่าเนาะเอาจะก้างกี่นะคุณหมอเนาะข้าว
ใช่ แล้วก็ ฉันข้าวไม่ได้ต้องให้น้ำเกลือ ก็เลยหนักหน่อย
นะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็
วางเลยวางเลยวางเลย
ดีขึ้น
ข้างล่าง
ตอนนี้ก็ดีขึ้น
วางเลย
แต่ว่าอาจารย์ก็
วาง
ใจก็เลย
ตั้งกำหนดไว้ช่วงวันที่ 20 ตุลามุทิตาหลวงปู่
อ๋อ
ออกพรรษาพอดีแล้วก็กฐินด้วย ก็จะนิมนต์หลวงพ่อ ศรีนวลอยู่
จ้ะ
ตอนแรกว่าจะไปกราบหลวงพ่อศรีนวลวันก่อน
โอ้ยไข้ขึ้นเจ้าค่ะ
ไข้ขึ้น
ไข้ขึ้นเมื่อกี้ ต้องกลับวัดเจ้าค่ะ
อ๋อ พอดีอาจารย์ว่าจะไปกราบ หลวงพ่อศรีนวลอยู่วันว่าจะตอนนั้นไป หาอาจารย์เมธาก่อน
เจ้าค่ะ
ไปหาอาจารย์เมธาถึงเที่ยงพอดีอยู่กับอาจารย์เมธาท่านคุยนาน2 ชั่วโมง
โอ้ยแน่นอนแน่นอนเจ้าค่ะแน่นอนอันนั้นแน่นอน
คุยยาวเลยอาจารย์เมธา
แน่นอน
เอาเสร็จแล้วก็ลงมาหาหลวงพ่อทองแดงลงมาหาหลวงพ่อเจริญก่อน ก็หลวงพ่อเจริญก็ประมาณ40 นาที
เจ้าค่ะ
แล้วก็มาหาหลวงพ่อทองแดง หลวงพ่อทองแดงก็คุยไม่นาน แล้วก็แวะมาหาอาจารย์ได้คุณอยู่กับอาจารย์ได้คุณจนถึงทุ่มหนึ่ง พวกมันถึงมันค่ำเกินไปแล้วไปหาหลวงพ่อที่มาก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยไม่ได้ไปหาหลวงพ่อท่านว่าก็จะนิมนต์ท่านมาร่วมงานมุทิตาหลวงปู่อยู่เราก็กำหนดไป
ให้หลวงปู่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชาเหรอ
มุทิตาหลวงปู่ วันที่20แล้วก็มีกฐินด้วย20 ตุลาออกพรรษาพอดี
ตุลาเจ้าค่ะ
ออกพรรษาน่าจะ15 16 ตุลาอะไรสักอย่างนะแล้วก็วันอาทิตย์แรกพอดี
อาทิตย์แรกเลย
อาทิตย์แรก ก็ปกติก็หลวงปู่ท่านก็ไป
เดี๋ยวขอใบฎีกาไป จะกลับไปที่วัดนะเจ้าค่ะ
คิดว่าจะไม่ตรงกับท่าน
เอาตรงกันแต่ว่าเอาไม่เป็นไรตรงกันก็ไม่เป็นไร
คิดว่าจะไม่ตรงคิดว่าอย่างนั้น
แต่ว่าตรง
ตรงไหม
คิดว่าตรงนะคะเพราะว่าหลวงพ่อว่าอาทิตย์แรกเหมือนกันนะคะแต่ว่าท่านจะเลื่อนอีกเปล่าแต่เราที่ศึกษากันว่าอาทิตย์แรก
อาทิตย์แรกนะ
ทุกทีเราล่าช้าไงเพราะว่าจะเอาที่แรกเลยคงจะมีกิจนิมนต์ด้วยนะคะแต่ทีนี้ก็ไม่เป็นไรขอฎีกาไป
หรือว่าเราก็ตั้งเจตนาทำถวายหลวงปู่นั่นแหละถึงท่านจะ อาพาธหรือว่าอะไรต่างๆเจตนาเราดีแล้ว
ใช่
ยิ่งหลวงปู่ท่านไม่มีด้วยอาจารย์ก็ บอกโยมอยู่ว่ามันได้ธรรมะหลายอย่างจากหลวงปู่ท่าน ได้เห็นความอดทนขันติบารมี
เจ้าค่ะ
ไหวขนาดไหนก็ ลงมาบิณฑบาตอยู่ ลงมารับญาติโยมอยู่
เจ้าค่ะ
ได้ขันติบารมีก็ยังไม่พอได้วิริยะบารมีความอดทนท่านความเพียรของท่านลงมารับบิณฑบาตอยู่ตลอด
เจ้าค่ะ
แล้วก็เห็นความจริงของชีวิตสัจธรรมของสังขารร่างกาย เห็นความแก่ความเสื่อมไปของสังขารร่างกายนะถ้าคนมีปัญญามองเห็นรูปลักษณ์ก็จะได้ธรรมะ ร่างกายเราก็จะเสื่อมไปลักษณะนี้นะแต่ว่าท่านไม่มีความย่อท้อต่อการภาวนา สุดท้ายแล้วก็ไม่แตกต่างกันหรอก เราก็เห็นครูบาอาจารย์ก็ไม่แตกต่างจากเรา ท่านก็มีหูมีตามีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจมีอาการพวกเราทั้งสองก็ไม่แตกต่างกัน แต่ว่าท่านยังภาวนาได้เราเป็นมนุษย์เหมือนกันทำไมเราจะภาวนาไม่ได้ให้มันเป็นลักษณะนั้นนะนี่เกิดธรรมะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยโยมเกิดเป็นผู้หญิงไม่สามารถนั่งสมาธิได้โยมเกิดเป็นผู้หญิงไม่สามารถทำความเพียรได้ไม่ใช่ลักษณะนั้น เพราะว่าผู้หญิงและผู้ชายเห็นไหมสมัยก่อนก็ยังมีภิกษุณีปัจจุบันนี้ก็มีแม่ชีก็ยังทำได้
เจ้าค่ะ
เราก็พยายามตั้งใจให้มันเกิดมีนั่นแหละเหมือนกับเราไปวัดสันติธรรมบ่อยๆไปทำบุญก็ดีไปทำทานก็ดีไปสวดมนต์พระก็ดีไป เจริญจิตภาวนาก็ดีให้มันก็ควรไป แต่ว่าการกระทำจริงให้มันมีความอุตสาหะในการกระทำเมื่อไหร่ ให้มีความสำรวมวาจาสำรวมกิริยามารยาทสำรวมจิตใจมาดูว่าเราเข้าวัดนานๆกิเลสเรามันพอกพูนขึ้นมาหรือว่ามันลดน้อยลงไปมาดูตรงนี้นะ มาดูตัวเราเองสัก 99% ดูคนอื่นเปอร์เซ็นต์เดียวก็พอละ ถ้าเราดูตัวเอง 99% นี่มันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความรู้สึกนึกคิดของตัวเราเองมากที่สุด บางทีจิตใจเรามันจะคอยเพ่งเล็งแต่คนอื่นเยอะจิตใจเราไม่ค่อยเห็นตัวเราเองมันก็เลยมีความทุกข์บ้างมีความอิจฉาริษยามีความอาฆาตพยาบาทบ้างครูบาอาจารย์ว่าให้ดูตัวเราเองมากๆหรือว่าอยู่กับตัวเราเองมากที่สุดเท่าที่ทำได้พออยู่กับตัวเองมากที่สุดมันก็อยู่กับปัจจุบัน เพราะว่าเราเห็นตัวเองอยู่ตลอดเห็นความรู้สึกนึกคิดตัวเองอยู่ตลอด มันก็เหมือนกับอยู่กับปัจจุบันของตัวเราเองพออยู่กับปัจจุบันปุ๊บมันก็จะไม่มีอะไรต่างที่เข้ามาคอยฉุดดึงไปในทางที่ไม่ชอบ ต่อไปเราก็จะเสื่อมต่อไปเราก็ไม่มีอะไรมากมายในชีวิตประจำวันของเรามีแต่คุณงามความดี พอเราคิดลักษณะนั้นปุ๊บมันไม่มีอะไรที่จะกระตือรือร้นในการที่จะแข่งแย่งชิงดีไปเอารัดเปรียบเอาเปรียบกับคนอื่นหรือก็จะภาวนามรณสติลักษณะนี้นะ ต่อไปเราก็จะเจ็บออกไปต่อไปเราก็จะล้มหายตายจากไป ยิ่งคำว่าแก่เนาะ แก่ภาษาอีสานจริงๆก็คือลากไป
แก่แปลว่าถูกต้องเจ้าค่ะ
ลากไป ลากไปลากไปแก่ไปลากไปสู่ความเจ็บ
ลากไว้
ลากไปสู่ความเจ็บไม่ได้พอไปมาก็ลากไปสู่ความตาย
คำว่าแก่ค่ะ
อย่างลักษณะนี้ถ้าภาวนา ไปว่าเราแก่ไปเรื่อยๆเราเจ็บไปเรื่อยๆนะต่อไปมันก็จะล้มหายตายจากไปแต่ว่าถ้าคนภาวนาจริงการล้มหายตายจากไม่มีความหวาดหวั่นในสิ่งนั้น ให้เราพิจารณาอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่ายังไงเราต้องไปอย่างนั้นอยู่แล้วเมื่อก่อนหลวงปู่ครูบาอาจารย์แต่รูปนั่นแหละ หลวงปู่เฟืองบ้างหลวงปู่เปลี่ยนบ้างท่านก็มรณภาพไปตายไปแต่ว่าตายมันแตกต่างจากโยมที่ไม่ได้ภาวนานะท่านตายไปก็มีผลงานความดีเกิดขึ้นมาในจิตใจท่านท่านก็ไปด้วย เราก็ไม่แตกต่างกันถ้าเราภาวนาได้ก็คุณงามความดีก็ติดตามเราไป ให้เราภาวนาอยู่เรื่อยภาวนาเสมออยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ ให้เราได้มีธรรมะเกิดขึ้นมาในจิตใจอย่าใกล้ เฉยๆ ให้เราเข้าวัดนี่แหละให้มีวัดในจิตใจด้วยไม่ใช่เข้าวัดเห็นพระพุทธรูปเห็นครูบาอาจารย์เห็นแค่สถานที่เห็นแค่อาคารอะไรต่างๆให้มีวัดในจิตใจเกิดขึ้นมาในจิตใจของเราเอง วัดความโลภความอาฆาตพยาบาทความตนีขี้เหนียว วัดความอิจฉาริษยา วัดไปบ้างว่าเป็นยังไงบ้างถ้ามันมีมากก็พยายามละวางออก มันจะว่ายิ่งพอกพูนขึ้นมานะ พยายามละออกพยายามวางออกไปเรื่อยๆเพราะว่ายังไงมันก็เอาไปไม่ได้หรอกสิ่งต่างๆที่เราโกรธบุคคลนั้นโกรธบุคคลนี้ ถึงแม้แต่เราจะโกรธเกลียดบุคคลนั้นบุคคลนี้ก็ตามไปเกลียดกันทำไมอีกหมายก็ล้มหายตายใจตายจากกันไปอย่างนี้ รู้สึกเอาคุณงามความดีเอาธรรมะดีกว่าเอาความประพฤติปฏิบัติเอาบุญกุศลดีกว่าที่ติดตามเราไป นี่เราเข้าวัดให้มีวัดลักษณะนั้น พอเรามีวัดอยู่บ่อยปุ๊บจิตใจเราก็มาย้อนกลับมาดูว่าจิตใจเราเป็นยังไงบ้างมีความเจริญก้าวหน้าในการเข้าวัดไหม มีความอิจฉามันลดน้อยลงไปไหมความโลภมันลดน้อยลงไปไหมความโกรธลดน้อยลงไปไหมถ้ามัน ความโกรธลดน้อยลงไปความอิจฉาริษยาลดน้อยลงไปแสดงว่าเราเข้าวัดถูกต้องแล้ว เข้าวัดมาถูกทางแล้ว แต่ว่าถ้ามันเพิ่มพอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆความโกรธก็ยังไม่ลดน้อยลงไป ความอาฆาตพยาบาทก็ยังไม่ลดน้อยลงไปความอิจฉาริษยาไม่ลดน้อยลงไปแสดงว่าเข้าเฉพาะร่างกาย ก็ไม่แตกต่างจากสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ที่เข้าวัดที่อยู่วัด เราเป็นคนมีสติมีปัญญาอยู่เข้าวัดแล้วก็ให้มันมีปัญญาที่จะชำระกิเลสได้อย่าเข้าวัดเฉพาะ ร่างกายเฉยเอาจิตใจเราเข้าวัดด้วย ลักษณะที่ทำถูกต้องมันดีงาม ให้รู้จักละวางให้รู้จักเมตตาซึ่งกันและกัน เราอยู่ในสังคมคนหมู่มากเนาะ หลายพ่อพันแม่มาเจอกันแต่ว่าทุกคนมุ่งหวังในคุณงามความดี หรือเมื่อแต่เวลาเราไปสวนดอกไม้ก็ไม่แตกต่างกันนะถ้าเปรียบเทียบง่ายๆไปสวนดอกไม้นี่ ถ้าให้ดอกไม้สวนนั้นสีเดียวกันหมด มันดูไม่งามนะมันดูไม่งาม
หลากสี
ถ้ามีหลายสีสีนั้นบ้างสีนี้บ้าง บางทีหญ้า
อืม
ตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นวัชพืช
อืม
แต่ว่าพอออกดอกมาอยู่ในกลุ่มดอกไม้นั้นมันก็มีความสวยของเขาเองเฉพาะดอกหญ้า เราจะเอายังไงใช้ประโยชน์บุคคลยังไงที่เข้ามาเกี่ยวข้องในวัดตรงนั้นให้เกิดประโยชน์ที่สุด คนนี้เก่งอย่างนี้ก็ใช้ประโยชน์คนนั้นลักษณะนั้นคนนี้เก่งอย่างนี้ใช้ประโยชน์คนนั้นลักษณะนั้นมันถึงเกิดประโยชน์มันถึงงามงามในวัด หรือแม้แต่มือเราก็ไม่แตกต่างกัน5 นิ้วมันไม่เท่ากันนะ ถ้าขาดไปนิ้วใดนิ้วหนึ่งเรียกว่าคนพิการนะ จับอะไรไม่มั่นคงนะพอเราอยู่ร่วมกันนี่แหละคนนั้นเก่งลักษณะนี้คนนี้เก่งลักษณะนี้ใช้ประโยชน์ให้คือประโยชน์ ใช้แล้วก็เกิดความสามัคคีต่อวัดตรงนั้นต่อสถานที่ที่เราไปความเจริญมันก็เข้ามาความเจริญเข้ามาก็ยังไม่พอความเมตตาเข้ามาความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นมิตรเป็นสหายเป็นพี่น้องก็ตามมาด้วยนี่นะมันก็เข้าวัดถูกต้องลักษณะนี้ให้เราฝึกอบรมบ่อยๆอย่าอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ไม่เฉย หลวงพ่อสิ้นวันว่าครูบาอาจารย์แต่รูปท่านสอนดีอยู่แล้วขึ้นอยู่กับเรานั่นแหละ สอนดีก็อย่าคิดว่าโอ้ยหลวงพ่อสอนดีนะแต่ว่ามันไม่เข้าจิตเข้าใจฟังธรรมไม่เกิดธรรมะ ฟังธรรมไม่เกิดธรรมะในที่นี้ก็คือเหมือนกับพัดลมนั่นแหละโอ้เย็นดีนะผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเฉย ให้มันมีความชื่นอกชื่นใจให้มีความเย็นกายเย็นใจด้วยฟังธรรมะให้มันได้ นำมาพิจารณาเข้ามาในจิตใจของเราเองนี่แหละคนเข้าวัดถูกต้องลักษณะนี้ก็ฝากไว้เนาะ อย่าปล่อยปละละเลยอย่าให้อย่าทิ้งในป่าประโยชน์ ไป ถ้าหลวงปู่มาอยู่ก็ค่อยมากราบท่านใหม่
อันนี้ก่อนรับพรพระอาจารย์นี่
ตั้งใจรับพรนะตั้งใจที่สวดมนต์ส่วนกุศลด้วยเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลังภาวะตุสาพมังทรังขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาสถิภวันตุเต ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ไปไหนต่อแยกย้ายกลับบ้านเลยวันนี้จบแล้ว
สุดท้ายว่าจะไปเจดีย์หลวงตอนแรกว่าเจดีย์หลวงที่หนึ่งที่สองวนไปวนมาก็เลยไม่ได้เป็นเจดีย์หลวง เจดีย์หลวงสุดท้ายค่ะ
พรุ่งนี้ไปวัดไหนพรุ่งนี้ไปทางไหนแม่แตง
พรุ่งนี้ก็ยังไม่ไปหรอกค่ะพระวันพระหน้าวันเสาร์หน้าเราจะค่ะวันที่3 ก็ขึ้นไปสายเท้าทั้งหมดสายหลวงปู่มั่นเนาะแล้วก็วันที่10ก็สายฝางเจ้าค่ะสายฝาง
อ๋อพัก อ๋อ อ๋อ เสา มันก็เหมือนกับการไปเที่ยววัดเหมือนกันนะเที่ยววัดชมวัด
ปีละเตื้อไปไกลๆ
ไปพักผ่อนด้วยไปสร้างบุญสายบุญสายกุศล
สาธุจ้ะ สาธุเดี๋ยวขอถ่ายภาพ
ได้ไม่เป็นไร
ยังเป็นงานผู้นำผู้นำผู้นำผู้เล่านำ
อันนี้ก็ได้อาจารย์ย้ายนี่
ให้พระอาจารย์นั่งข้างบน อาจารย์นั่งข้างบนด้วย
ย้ายมานี่
เอาไปเอาไปเอาเอามามาถ่ายรูปทุกคนเด้อ เอาไม้เจ้าออกไปเอาไม้เจ้าไป เอาไป
ไว้
มา ทุกคนเด้อ ย้ายมา
ได้เวลาอาจารย์
คุณยายก็รีบบอก ข้างหลังเลยคุณหมอไปข้างหลัง เอาคุณแม่นั่ง เห็นอยู่
ไม่บังหรอกไม่บังอาจารย์ ไม่บังไม่บังไม่บัง
เอาคุณแม่นั่ง
แถวนี้ก็ได้ครับข้างหลังแถว
ไม่อีกไม่อีก
ข้างหลังได้ใจเลยข้างหลังได้ใจ
บังอาจารย์อาจารย์สูงอยู่
เข้าไปอีกเข้าไปอีก เข้าไปอีก
เสาจะบัง ผมไม่อยู่ใน
เอา หน้าเสาก็ได้หน้าเสา
หน้าเสาไม่อยาก
ไม่นี่หน้าเสาก็ได้ข้างบังเขา
แล้วก็ยืนขึ้นได้ไหมคะ หน้าเสา
มาลองก่อน
ขอดี พนมมือค่ะ
1 2 3
เอาไว้สวยเลยถ้าบัง
อ๋อครับ
อุดร
400 กว่ากิโลใช่ไหม